เสียงหัวเพิ่นก็
เสียงหัวคือพญาเนาะ
เสียงหัวคือคนมีอำนาจแท้ๆบ่าวก้าวไว้มาพังน้ำกันแน่
ค่อยเป็นเด็กน้อย โอ้ระวังเด้อมิ่นแห้งเลยเนี่ย
ระวังหยังอะนะ
คอยพังทุบมาน้อยไว้นะนี่
ฟังสุดมาน้อย
ของชมหมาน้อย หมาน้อยตาย
เขามาไข่ใช่เวลาบริยหาลาเวลา เขาจะพังที่
ไปปิดหูดังก่อนฉันก่อน มินมาหน่อย
เสียงหัวเปิ้นปิ้งยักษ์ถึงพันเนาะ
เออฉันขายึกๆติ
บุมื้อหนึ่งเพิ่นให้กินข้าวจักเทื่อนี่มื้อนี้
โอ้ยปีหนึ่ง
อ้า
ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่ง
รวยแล้วบัดนี้ปีเทื่อปีละเทื่อ
บ่ตายบ่
บ่ได้ไดขี้ข้ามหักออกมันเป็นตกไว้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฮับเพลงเบิดสุขุสุคนเนาะกับพ่อกับสว่างอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกะ พ่อกับสว่างตอนนี้เนาะหลังจากที่ว่าไปหาน้องมะนาวเนาะไปหาน้องมะนาวกลับมาแล้วกะสิ ไปหาน้องน้ำขิงต่อพี่น้องเลยเนาะตอนนี้กะทางสกึมเพิ่นเนาะได้ลงมาซื้อไม้ เนาะไม้ไปเฮ็ดของน้ำมันน้องน้ำขิงเลยพี่น้องเลย แล้วก็เพิ่นก็แวะซื้อ โทรพร้อมเนาะตอนซื้อก็บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ไม้ก็มีหลายแบบหลายชนิดเนาะแทบ มีเบิดทุกอย่างเนาะ ว่าสิเป็นช่องลมพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาตินี่โอ้มาหานเพิ่นนี่ ถือว่ามีครบเนาะ คุณทางคุณก็ ที่นอน เรียกรถก็สิวุ่นวันวุ่นวันอยู่เนาะเพราะว่ามันก็เป็นถนนใหญ่พี่น้อง ก็ยังบ่ทันถึงตลาดดอกเนาะก็ยังอยู่ ทางตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่ค้าชาวขายเนาะเพิ่นก็ไปขายเครื่องขายของเพิ่นเนาะแขกไปไทยมา มีหยังเนาะตึงๆเพิ่นสิเอาไม้ใส่บ่ เพิ่นสิเก็บไม้ไว้เนาะเบิ่งทรงเพิ่น บานประตูเพิ่น นี่แต่งามๆเนาะ <laughs> ใช่ แต่เจ้าสร้างบ้านใหม่เจ้ามาซื้อน้ำเพิ่นเด้อนี่ ประตูงาม
งามคนเขาบ่กล้าใส่หรอก
คักขนาดเนาะ
อุ้ย สวยมาก
เพิ่นเอาไปแล้วบ่ประตูนะ
ยังอีกไอ้นะ
โอ้ยังอันหนึ่งเนาะ มีครบเบิดเนาะสลาย
แน่นี่จะเอาตัวนี้คันว่าอนาคตเจ้าสร้างบ้านใหม่กับแฟนเจ้าให้ซื้อตัวนี้เด้อ
<laughs> เออแบบนี้บ่ เออสลายนี่ก็แนะนำทางที่ดีเนาะ นี่ก็สิเป็น เป็ดเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็คักเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศครึมๆเนาะ คือฝนสิตกหักบ่ตกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งตอนเพิ่นเอาไม้ขึ้นเนาะ เอาประตูขึ้นเนาะ เปิดบ่ได้บ่
รอได้ไปอยากของกล้องเนาะ
สับนี่แล้วสิสับได้อีกฉัน
โอ้ย ได้เจอรถใหม่ พอดีเลยบ่ต้องเอาขึ้นกระยาง ถ้าขึ้นมาก็จะเตะ สลายมันสิบ่สูงโพดบ่บานประตูนี่นะบ่
อะ
บ่สูงโพดบ่
อ้าวเจ้าบ่ได้ถามเพิ่นบ่ซะว่า
ไม่แทรกเข้ากันบ่เลย
พกกบเท่าใด
แล้วก็2 เมตรเนาะ
แต่ของน้ำเท่าไหร่
ห้องน้ำมันนี่
แต่เท่านั้นแหละเรา
ต้องบอกของน้ำเพิ่นว่าประมาณเท่าไหร่เพิ่นจะ
2 เมตรเนาะ
ได้ให้ถือ
แต่ละคนมันสิบ่สูงโพดบ่วะ
เนาะเบิ่งคือสูงแท้เนาะ
ตัด พอดีบ่
เพิ่นยังสิปาดเอาอีกอยู่แล้ววะ
ถ้าปาดมันก็คุกแล้วว่ามันนี่
อะ
คือสูงกับตัวนี้บ่ได้ปาด
อันนี้ก็พอดีบ่
คือสิยาจกโลกแท้เนาะ
เจ้าก็ไปยืนเบิ่งเอาคือเฮาเข้าประตูเพื่อนชาติเฮาก็คือสูงอยู่
ว่าอยู่ บ่ได้สูงปานนี้นะ
ฮะ
มันสิบ่สูงโพดบ่
คือสูงแท้เนาะ ประตูห้องน้ำเนี่ย คือสิยาจกโลกแท้
เออนะ
เพราะว่าห้องน้ำคือว่าบ่ได้ก่อสูงเนาะ
แม่น 1.5 ได้บ่
หรือว่า
ญาติว่ามันซ้ำกับของน้ำมันแม่น
นะ พุ่นเพิ่นก็มาแทกเบิ่งให้แล้วพุ่น
เอามันก็2 เมตร
เขาสิไล่แต่เฮาว่ะ
พอดีงามต่อกับบ้านเลย ต่อกระมุกเลยหรือว่าเจ้าเสีย180
ฮะ
180มันมาต่ำโพดเอาไปท่านบ่
ต่ำบ่ มันต่ำบ่
180ก็มี2 เมตรก็มีอีกแต่จังหวัดนะ อันนี้ก็ได้ไหม
บ่ห้องน้ำมาบอก
อันนี้แหละอันนี้แหละของน้ำ
จะ 2 เมตร
นะ
เรา2 เมตรเมื่อคืนนี่
วันนี้เลยนะห้องน้ำไม่ใช่ต่ำก็ได้โอ้ย สิโดนเขาเลย เอาไปเถอะ
ก็ขี้ข้านหามลงอีกได้นี่แล้วก็
ผมก็ขางเลยผมก็ขางเลย พอดีพอดีพอดีนะพอดีนะพอดีนะ
พอดีบ่
ได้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 
2 เมตรได้เลย2 เมตรเออ2 เมตรบ่ต่ำ 2 เมตร
เออ 2 เมตร
ได้เงินเลย
นะ โอ้อะไรนะเป็นน้อย
ไปกันเลย
หายแล้วค่ะซื้อให้กับบ่ซื้อเทื่อ บ่ได้จะมีบุญวาสนาได้ให้หักเอ้ยหักซื้อให้คือเขาเนาะ ก็ไปสละให้กำลังใจเจ้าของ ใครได้บอกไปเทิร์นขั้นใหม่ไปผ่อนขั้นใหม่บริษัทวาสนาเจ้าของ
เรียบร้อยบัดนี้เนาะ ไปต่อกันอยู่เฮือนน้องน้ำขิงพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ ก็มาฮอดมาถึงเฮือนเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิให้สร้างเพิ่นมา เอา เนาะ นี่เนาะเฮือนพ่อเฒ่า น้องน้ำขิงพี่น้องเอ้ย เซเบิดเนาะเพิ่นก็ได้
อ๋อว่าในยันเจ้าข้าของเริ่มแล้วเนาะ
โอ้เห็ดขึ้นมันพ่วงไปได้เนาะบ่เห็ดขึ้นเนาะ โอ้บ่เห็ดขึ้นมันพ่วงไปแล้วพอดีได้ตัวไร
งามนะ
สบายดีเด้อสร้างบ่ก้าวพุ่นเนาะ
โดยสบายดีสว่าง
มาพ้อกันอีกแล้ว
สว่างคนสวยมาแล้ววันนี้
<laughs> เออสวยอยู่
นั่นแหละ
<laughs> พูดว่าสวยป้าโตผู้สลายจะไปสบายดีเพิ่นน่ะบ่นะผมขามนะ
ตอนนี้กำลังเริ่มโบกแล้วตอนนี้ก็ได้
ไงเราเอาบักม่วงมาปลูกไว้บักใหญ่หนึ่ง เห็นบ่
สามคนที่เจ้าบ่เห็น
แมนสี่คน
ได้สาวคนหนึ่งจ้ะ
นี่
โอ้ย
เว้นพ่อเฒ่าค่อยวันนี้
ใช่มัน เออ
มันอยู่ที่
เอ้ ยเรามีอันว่าของดีได้นี่สาวกึมบ่เห็น
แม่น
เรามีงานเริ่มตาขอได้เนาะ
นะมี เออ
เลย
เนาะเราเฮ็ดเวียกอัน
เรามีวีซ่าเหลื่อมตาสาวกึมได้นี่
มามันก็หาก็เอาท่อลงมามันก็พอดีนะเอาเห็นหลังคาบาทนี่เนาะ
เมื่อยยังบ่เห็น
โอเคถ่ายขาเลย
<laughs> กินข้าวเช้ากับหยังเนาะบ่าวเก้า
เลย
กินข้าวเช้ากับหยังวะ
เออกินข้าวเช้ากับปีกไก่มาเนี่ย
โอ้ของดีแล้วเนาะสว่าง
โอ้
<laughs>
เออ
ปีกไก่ว่าซั่น
ให้เห็นให้กินเมียจะบอก
บ่แล้วอยู่ในห้างเลยเนาะ
อืมว่าสีพันธยานะ
เออ เออสีพันธเมียประเทศเนาะ
อย่าพาเขาอันหิวอะไรเด้อกินหลายๆแน่
บ่ได้เฮ็ด เลย
<laughs> เพิ่นบ่ได้มานะมันมื้อนี้เนาะ
บ่ได้มา
ของงานมันชิ้นใหญ่ดีแล้วเนาะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะ
เออ
วันนั้นจะว่าวงกบมันสูงเดียวอะ
ว่าปกติเราบ่เห็นสูงขนาดนี้เด้แต่ว่าพอมาเห็นแล้วก็พอดีเนาะวงกบ
แม่น
พอดีพอดี
แต่เจ้าก็ไปต่ำๆกว่านี้บอกบอกว่าว่ามันต่ำๆกว่าที่บอกได้จังใด
สูงเบิดเทอเลออยู่เนาะ
คือเปิดคักบันยังให้ต้อง
บอก
ก็เอาไปตามแบบมันแล้วแบบเห็นแบบเป็นวันนี้นะ
เอาตามแบบ
อ๋อ
แม่นแบบอันทางตุสิตเพิ่นส่งมาเบิดแบบนี้นะ
เอาแบบสูงๆแบบนี้
แม่นแม่น
อืม
โดย
บอกกล้าบัดเรื่องจะได้จังเม็ดหลังคาเลย
ลงบ่
ยังทันขึ้นหลังคาครับ ว่าสิขึ้นหลังคากะวันที่21 22นี่แหละ ว่าสิขึ้นนั่นนะ
ขึ้นหลังคาเนี่ย
ขึ้นมุงหลังคานะ
ขึ้นมุ้ง
แม่นขึ้นมุงหลังคาซื้อ แผ่นฮาโลซิ่งมากก็จะขึ้นมุงเลย
อันสิเฮ็ดแล้วบ่เจ้านะ
อืม
ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว ผู้ใหญ่เพิ่นว่าโทรมาเพิ่นว่าวันที่21เพิ่นโอนเงินมาหั่นนะ
โอ้ผู้ใหญ่ซอยบ่เจ้ากะ
โดยผู้ใหญ่ซอย
เออได้แล้วหลังคานะ
ได้แล้วหลังคานะ เหลือแต่อันนั้นแหละเหลือแต่ปูนแล้วก็เหลือแต่ ปูนแล้วก็เหลือ วงกบหลายอย่างอยู่
ขาดปูนกับวงกบ
แม่นแล้วก็บล็อกก็ยังเหลืออยู่ยังขาดอยู่
ห่วยฟังเว้านี่คือสิยังหลายอยู่ได้นี่เนาะ
อ้าวว่าฟังว่านี่ได้แต่
พอตู้
หลังคาเนาะนอกนั้นไม่ได้ขาดเบิด
แม่น
พอตู้เรานำคิงไปแต่เช้าหุ่นบ่นี่
แม่น ไปแต่เช้าพุ่นแหละเพิ่นก็ได้เพิ่นไปหาไข่มดแดง
โอ
โอ้
้
เพราะว่าถ้าว่าก็มีผู้ใหญ่ซอยผู้เดียวมันก็เลยก็เลยซ่าแน่เซาเกิมเลย
หาไข่มดแดง เผื่อเพิ่นเก็บยังได้เนาะ
ก็ผู้ใหญ่ซานเดียวซอยก็ได้ ถ้ามีผู้สมทบเข้ามาก็สิไว้หั้นนะ
เลย
โอ้อันนั้นเนาะอันพอเฒ่าเนาะไปหากินหาอยู่เนาะแล้วก็เนาะบ่ได้อยู่ได้เช้าเนาะ
แม่นแม่น
เจอแต่บ่ก้าวบ่
เจอแต่บ่เก่าสู่ชีวิต
ก็ใครเนาะเราบ่ได้หาให้เจ้ากินเนาะ
แม่นแล้ว
แนวอยู่แนวกินกับเจ้าซื้อมาข่อยเอาเงินให้เรียบร้อย
โอ้เพิ่นก็สิให้เพิ่นหาให้นะกินก็คือสิลำบากนะเพิ่นก็ผู้เฒ่าเพิ่นแก่แล้วนะ
แม่น อืม
ก็มา
จักสิให้เพิ่นหาหยังมาให้เนาะ
แม่น
เจ้าซื้อมาแต่พุ่นบ่หรือเซาลืนเฮ็ดให้กิน
ซื้อมาในห้างนี่นั่นนี่ไปซื้อในห้างนี่
สำเร็จรูปมากินแล้วเนาะ
โอ้
โดย
ยังดีเนาะที่หมู่บ้านนี่มี
โอเควันนี้ผู้บ่าวถามหาได้สว่าง
ร้านขาย
เราคือมา 3 คนมื้อนี่
ไม่ใช่ อ้าผู้บ่าว
อยู่ใต้ห่มขามไปหาเราเนี่ย
ไปหาเพิ่นบ่สว่างไป
ไป ทักทายสบายดีเพิ่นดูจังบาท
โอ้เห็นว่าเพิ่นเป็นบัญชีเพิ่นก็ยังจำได้เนาะมื้อนั้นมากับสาวสุธาเนาะ
เพิ่นเชื่องเหมือนงูไว้
<laughs> ก็บ่กล้าก็ไปแล้วหมักแตงหมักแตงผู้ชักพันผู้ชักมาใหญ่มายาวก็เนาะ
สบายดีสบายดี
อ้าวบ่มีฝนจะบอก
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีอยู่บ่มื้อนี้
สบายดี
ฝนมันตกบ่คืนนี่
บ่
ป้าด
โอ้ทำแก้วดีเนาะ
ทางบ้านก็คือตกแห้งแท้
อยู่บ้านไหน
คุณแล้ว
มันโคก
เออแม่นแล้วบ้านเจ้าอยู่ใกล้น้ำ
บ้านเขาอยู่ใกล้น้ำบ่
เนี่ยขึ้นนั่งเลยชั้นมานี่
โอ้ยนางดินเธอน้อย
เออนั่งนี่ขึ้นน้อย ไม่ได้ขึ้นจะไปหาตัดอ้อยบ่
โอ้
เออ
ผ่านไปแล้ว
ข้านไป หันหน้ามาในกวนนะ เออ
ไม่ใช่แต่สาวเลย
ก็หันข้างใช่
ก็มาสามคน
ข้อยก็มาสามแบบนี้ตลอดได้ล่ะ
เออ
แต่สาวสุภานี่
จะเห็นสี่บ่ใส่
เห็นสาว
เสียงหัวเพิ่นก็
เสียงหัวคือพญาเนาะ
เสียงหัวคือคนมีอำนาจแท้ๆบอกกล้าไว้มาพักน้ำกันแน่
คอยเป็นเด็กน้อยเลย โอ้ระวังเด้อมิ่นแห้งเลยเนี่ย
ระวังยังนะ
คอยพังทุบมาน้อยไว้นะนี่
ที่เขาจังมี
ฟังสุบมาหน่อย
ของชมมาน้อย
อืม
มาน้อยตาย
เขามาไข่ใช่เวลาบริเรียกหาลาเวลาเขาจะพังที่
อืม ไปปิดหูดังก่อนฉันค่อย มินมาหน่อย
เสียงหัวเปิ้นขึ้นยักษ์ถึงพันเนาะ
เออฉันขายึกยึกติ
บุมื้อหนึ่งเพิ่นให้กินข้าวจักเทื่อนี่มื้อหนึ่ง
โอ้ยปีหนึ่งเป็นหนึ่ง
ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่ง
รวยแล้วบัดนี้ปีเทื่อปีละเทื่อ
บ่ตายบ่
บ่ได้ได้ขี้ข้านหักออกมันเป็นตกไว้
อืม อืม
อารมณ์ดีเนาะจ้ะเนาะ
บ่ปานใด
อืม คือว่าบ่ปานใด
ใช่นายใหญ่อีคิงเจ้า
นายใหญ่บ่ว่ามื้อนี้มาแต่นายน้อย
เออ
โธ่มีหอดนายใหญ่นายน้อยพู นายใหญ่เจ้าได้ฉัน
นายใหญ่คอยไปหาหน่อไม้
อืม <laughs> พอมีอยู่ได้นายใหญ่ไปเนาะนายใหญ่ไปหาหน่อไม้มาสู่กินบ่
เพิ่นมัดไว้ไปสิจักปีแล้วนี่
2 ปี
2 ปี
อยู่เฉยเนาะ
เออ อยู่ก็อยู่
อืม
เป็นยังคือไหวเพิ่นมัด
โอ้ยสุขลาบ่สบาย
ก็บ่สบาย
เป็นไข้เป็นหนาว
อืม
ก็เลยมัดไว้
อืม
ปวด
เจ้าก็อยากให้เพิ่นปล่อยอยู่บ่เด้
เสียงหัว
บ่ได้คอยข้านเฮ็ดเวียก
เอา
จักว่าแม่นความเราจังซั่นเนาะ
เออนะพี่น้องนะถ้าผู้ใดขี้คร้านเฮ็ดเวียกให้
แม่นความเพิ่นเด้
ขังไว้แบบนี้เนาะ
อืม
คันว่าปล่อยต้องเฮ็ดเวียกเนาะ
จ้าจ้าจ้า
โอ้ถ้าแบบนี้นางพ่อเก่าเป็นพ่อเก่า
แม่
เพิ่นมัดไว้บ่
บ่ได้มัดได้
เฮ็ดเอาได้ซะ
เพิ่นลักปล่อยกลางคืน
ปล่อยกลางคืน
จ้า อันนี้น้องจะมานำเลยล่ะจากมา คันสเมนต์บอก
ยังมันฮ้อนแดดบ่ฮ้อนบ่อน
บอกเขากูจะน้ำพิมพ์ละ
หึ
เขาจะดังชี
จักวันศิล
เออ
วันศิลแล้วเจ้าเห็นยังวันศิล
นางกาบดาบ
เอาเถอะ
นั่งอย่างนะ
นั่งกลับลาบ
คือกูไม่บ่ได้ กินข้าวแล้วบ่
ขึ้นเอาไหม บ่
เออ
สิหาให้เรากินบ่คณะบุกทานกิน
โอ้ยบ่มีหังแดงๆนะน้องเอ้ย
มีเงินแดง
มีแต่ไข่มันงาม
อืม
ไข่บดงามที่ว่าจะสลาย แต่สาวๆต้องข้างถ้าน้องมือเห็นใจเป็นหมด
โตจักอะไรเลย มีแต่ปลาข้าว
คนกินยาขุ่นถือว่าอะไรก็เมื่อย
กระโดดบ่มีน้องมัน
บ่มีบาดข่อย
มันบ่กินบ่
ผ่ากอะไรพื้นแค่ผ่านี่
อุ้ยข้าวเช้ามาน้องเอ้ยบ่มีเงินจ่าย
อืม
ถ่ายเช้ามา
บ่ได้นอนได้
จะคดก่อน
กลาง
งมงัว
กลางคืนก็ไปนอน
เจ้า
นอนแบบอยู่ ตามผมไม่ที่ก็คือสิบ่มีไผมาบอกเลขเนาะ
เออโอ้ทาสีเล็บดีงามเลยเนาะ สีเจเวล
สีเจียวเวียวพุ่นนะ
เจ้าว่าสียังไง
โอ้โหได้สีเหลืองแต่ว่า
สีเหลืองอ่ะ พี่น้องเอ้ย ให้เพิ่น
เอาพี่น้อง
อากาศเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวจะทอยกว่าเลย
ถอยแล้วไอ้นั่งยันว่าเพิ่นเมื่อยเว้าน้ำแต่ว่าปล่อยยังว่าเพิ่นขี้คร้านเฮ็ดเวียก
ยันว่าเจ้าคานเว้าน้ำอีกอย่างก็มินมาน้อยเจ้า
อืม
เออ
มาน้อยตายว่าซั่น
บ่แม่นมินแคเม่งข่อยจะ
เอ้าว่าข้างในมินเขียวแมงเพิ่นสว่างเอ้ย
<laughs> แหละ
ต่อตึม
แต่ต้องหูบ่ได้มาบ่
ไปบ่ได้มา
แม่ฮู้
อืม อืมเพิ่นก็เริ่มสาบแล้วพี่น้องเอ้ยห้องน้ำเนาะ คือสิแล้วไวอยู่เนาะ สมว่าบ่าวเก้าเพิ่นว่าไว้ว่า ประมาณ1 อาทิตย์เนาะ คือสิบ่ฮอดดอกเนาะ มื้อนี้ก็ยังบ่ทันค่ำพี่น้องเอ้ยเผื่อค่ำนี่ก็คือสิได้หลายเติบ ตอนนี้ก็ทางสร้างเพิ่นสิไปเอา วงกบกับบานประตูลงเนาะ
เพราะเอาแบบ ตื่นเลยอยากจะพาดองพี่น้องก็มันเป็นของ ทองนะ เรียนมาส่งมาแล้ว ส่งแล้วก็ไม่ได้หามนี่แต่จะเรียบร้อยเบิดเนาะ
โดยแม่นแล้วครับ
เราไปกันทางสิมาจ่ายเงินเลยแต่จากสิมาหาเจ้าอยู่นี่จะได้
โดย
ต้นกะแวะให้เจ้าอยู่บ้านนมแง้วก็ได้
ได้ได้ได้
พัด บ่เก้ามันส่งลงเนาะพี่น้อง กำลังทำจริงเนาะ จะบ่ อันนั้น บ่เห็นเขาไปหากินจะบ่มีคนอยู่เดือน
โอ้ไม้กับไม้เนื้อดีอย่างดีเนาะสักกึม ไม้อย่างคักเลยไม้จิกได้นี่นะ
มันมีแต่แบบนี้เด้
ไม้จิกไม้แค้นได้นี่นะ
ไว้ซึ่งแบบว่าแบบพลาสติกจะมันยังบ่มีอยู่หั่นน่ะ
โอ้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 
ถ้าสิมาใส่พลาสติกมันสิมีบ่2 เมตรเห็นบ่เขาก็ใส่กับของน้ำมีบ่
นี่
เนี่ยเจ้าคือบ่บอกไผซะ
บ่ได้ยันว่าเจ้าจะอยู่ได้พุ่นนี้
บ่แล้วเขาอยากจะมันถือแล้วเนาะ
แต่นั้นมันถือกว่านี้บ่
จักแล้ว
ถึกแล้วพลาสติก
ถือเนาะ
ถึกกว่า
เนาะยังอันนี้โอ้ย ตาย
<laughs> โอ้ยเนาะทั้งช่างผู้นั้นบ่ว่าบ่อยากปรุงทั้งช่างผู้นี้บ่อยากปรุง
อันนี้งงจับบานประตูครบเบิดอันนี้แล้วใส่แนวอย่างแพงเบิดจังกะโอ้ยว่ะ
เออ
อันนี้ก็1,000 บาทอันนี้นางควายเนี่ยนะ
นี่ไหน
เออ เบิดเลยบ่
อันนี้ก็แม่นบ่อย่าแนวบ่เนี่ย
แม่นฟ้าปิดมัน
อ๋อฝาปิดบ่เนี่ย
เอาลงเลย
ลงซะนะ
ลงแล้วเจ็บพ่อแม่พี่น้องเขาเฒ่าบ่อยู่ซับ
จังได๋สิได้คืนมาส่งอีกแล้วเนาะ
แม่น คลิปนี้ประมาณนี้ค่ะมีหยังก็โทรหาแชทหาข่อยเด้อ
เด้อเด้อครับผม
เด็กน้อย
แคบนี่
กดกินก็บ่เห็นซ้ำฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในคลิป
ท่อนั่นแหละให้บอกเก้า
ได้
ไปเอาน้ำได้รถอยู่ในห้างนี่ครับ
ไปเอารถบอกเก้า
โดย
คลิปนี้ก็สิประมาณนี้สะกึ่มกับ
เราว่าจะถือไปไว้นี่แหละ
บอกเก้าก็สิได้ขอลาคนพี่น้องไปก่อนพบกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี
คือไปพูดแล้วเนี่ย จะดึงหัวที่โพ
บอกเก้าไปเอาเลยแล้วเขาจ่ายเงินให้เลย
โดย
ให้เราย่อไปปะ
สักเกิดไป โดย
เอาสิพาเมือง
อืม
เอาเด็กๆ
<laughs> คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะเพื่อนพี่น้องสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็สักคืนเพิ่นได้มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ใช่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งที่นอนอีกเทื่อเนาะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี